อ่ะสวัสดีครับทุกคน อันนี้อยู่ใน map ความดันที่น้องขอมาเมื่อวานนะ ชื่อ map Pressure นี่ มันไปเล่นมาก่อนละ ได้ achievement อันนี้ achievement มีเยอะเลย อ่ะฮะ ปิดปิดปิด มาแล้ว Pressure คล้ายๆแบบดอเลย คลิกไปดูคำอธิบาย นี่อะไร ไม่เอาดีกว่า อืม คล้ายๆดอเลยแฮะ ไป เปิดลิ้นชัก โห เฮ้ย โห เสียงอย่างหลอน อ๋อ ใช่แนะนำนะครับ หรี่เสียง ใครใส่หูฟังรีบถอดเดี๋ยวนี้ เตือนแล้วนะ ขี้หูเต้นระบำมาไม่รู้ด้วยนะ เตือนด้วยความหวังดี เมื่อลองเล่นดูแล้วมันก็เล่นได้อยู่ แล้วก็มันมีปีศาจในตู้ด้วย ผมลองไปถามเพื่อนมา มันมีปีศาจที่เป็นตัวกำแพงด้วย คือมันจะวิ่งตามเราไปทั้งเกม อ่ะ ไปเลย วิ่ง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  อ่ะ ได้ตังค์สิบบาท อีกแล้ว ได้แล้ว เออ เยอะจังเลย รวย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  นี่อะไร โห ใครมากินอะไรทิ้งไว้เนี่ย ใจเย็นดิเพื่อน เพื่อนรีบจัง อ๋อ หาคีย์การ์ด อ่ะ โอเค ไป ได้เปิดหาตังค์ละ เนี่ย เจอตังค์แล้ว เดี๋ยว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 ใต้โต๊ะนั่นอะไรอ่ะ คีย์การ์ดอยู่นี่อ่ะ นี่อะไรอ่ะ โอ้ นี่ไงตัวในนี้ ของหมึก เปิดไปเลย โอเค กระดาษ อันนี้อะไรแบตเตอรี่ อ่ะ อ่ะได้ตังค์ละ วิ่งไปต่อ รอด้วยสิเพื่อน รีบจัง เพื่อนจะไปไหน โอเค ไป หึ โอ้โอ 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 ใช่รัดรัดมารัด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 เอ๊ะเอ๊ะรัดรัดแปลกๆนะใช่รัดจริงไหมเนี่ย ไอ้นี่อะไรเนี่ย รัดมันแปลกไป รัดมันแปลกไปนะทุกคนว่าไหมมันเคยเล่นเหมือนไม่ใช่รัดด้วยแล้วเพื่อนอ่ะเพื่อนมา อีกแล้ว ห้องอีหยังนี่ ไม่มีเลขห้อง รู้สึกเสียวสันหลังยังไงก็ไม่รู้แฮะห้าบาท ฮะ อ่ะฮะ ห้องสิบสาม เอามาสิบบาทอีเฮ้ อืมคีย์การ์ด ว้าว สุดยอด ไปเพื่อน ห้องแดงก็คืออ๋อไอเออโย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 ปลาหมึกปลาหมึก อ๋อรู้แล้วปลาหมึกเพื่อนเพื่อนมันเคยบอกว่ามันจะทำให้เราหันไปหาถึงว่าตอนมันเจอครั้งแรกมันโดนจับบังคับหันไปหา เพื่อนไอ้ข้างหลังเพื่อนมันอะไรขวดน้ำเหรอ นั่นอะไร โหห้าสิบบาทเลยรวยแล้วครับวันนี้ รวยแล้วครับหนึ่งร้อยสามสิบละเออ อ่ะของจริงมาละ อ้าวไม่มา โอ๊ยไม่มาก็แบบเออ โอ้โห อะไรนี่ หืม หืมน่ากลัว โอ้โหตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เพื่อน มาด้วย จะทิ้งผมไป เฮ้ยอย่างหลอนเลยเมื่อกี้ เพื่อนมาอยู่ไหน เดี๋ยวนั่นเพื่อนเราด้วยเราด้วยเพื่อน เออยังดีเพื่อนมีจิตใจดีรอนะ หรือเปล่า ประตูไปทางไหน นี่เหรอ ไม่ใช่ข้างล่างหรือเปล่าเพื่อน หืม เนี่ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ย ฮะ อะไรกันนี่ โห หืมหลอน โอ้ โอ้ยไปได้เพิ่มดีโอ้ยหลุดออกมาที เกือบประสาทแตกแล้วเมื่อกี้ ห้องยี่สิบละจะอะจิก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 มีตัวในตู้ไหม แต่มันดูน่ารักอะ ว้าว สุดยอดไปเลย โอ้โหมืดอือหือ เจอตัวในตู้ด้วยเมื่อกี้โอ้ คีย์การ์ดเอามาเพื่อนยังอยู่ไหมนี่ ยังอยู่แต่เพื่อนหายไปไหนเอานั่นไง คีย์การ์ดอยู่นี่ไปกันเลย ไปเลย นี่อะไรตะเกียง ตะเกียงอะไรโคมไฟ ว้าว item drop เจอแล้วโอ้โห ขยะนะครับ อืม อ๋อท่อตกใจหมด ห้า ยี่ห้ายี่หกเอ้ยยี่หกเอ้ย ง่ายจัง อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีห้องหลอกซะด้วย ไม่มาเหรอเดี๋ยวเรามาเลื่อนรถได้ไงอ๋อเมื่อกี้ ตัวอะไรนี่ ฮะ เฮ้ย ตัวอะไรนี่ เฮ้ยตัวอะไร โอ้ โห
Here, let me find the. There we go.
อ๋อตัวนี้ไอ้ปากเยอะๆตกใจหมดเลยเมื่อกี้ อันนี้เซบาสเตียนนะ อืม
Caught you off guard?
โอ้ ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ อ๋อนี่เป็นแบบนี้ โอเค เอาแค่นี้ดีกว่า งั้นคลิปนี้สั้นๆนะ บ๊ายบาย